ทำมาเพื่อผิวฉ่ำวาวแบบเกาหลีเกาหลีไงแต่งหน้าก็จะแบบสวยมีออร่า สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมตัวใหม่นะครับตัว Natural Glow ของ Jairus Clinic นะครับ Natural Glow นะครับเป็นอยู่ในกลุ่มของ Skin Booster เนาะก็คือจะเป็นไฮยาโมเลกุลเล็กพิเศษเป็น nano hyaluronic acid นะครับก็คือจะซึมลึกสู่ผิวได้ดีแล้วก็จะไปสร้างร่างแหตะข่ายเรื่องของคอลลาเจนนะครับทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้อยู่ได้นานกว่าไฮยาทั่วๆไปนะครับแต่ยังไม่อยู่นานเท่ากับพวกกลุ่มของฟิลเลอร์นะก็คอนเซปต์ก็คือแบบต้องการให้แบบผิวสุขภาพดีเหมือนเป็นเทรนด์แบบของสาวเกาหลีแบบพวกผิว glow glow ผิว dewy dewy แล้วก็ผิวดูฉ่ำวาวตัว Natural Glow เนี่ยก็จะมาฉีดเพื่อเป็นการกระตุ้นเติมน้ำให้ผิวด้วยนะครับแบบซ่อมแซมเรื่องของคอลลาเจนนะครับเป็นโปรแกรมการรักษาเนี่ยที่ทำมาเพื่อคือแบบผิวขาดความชุ่มชื้นเนาะพอเติมน้ำให้ผิวเนี่ยผิวก็จะลดเรื่องของริ้วรอยลงไปนะครับแล้วก็ผิวสุขภาพดีเหมือนเดิมถ้าผิวชุ่มชื้นเพียงพอนะครับเราก็จะแบบผิวฉ่ำวาวแบบเกาหลีเกาหลีไงแต่งหน้าก็จะแบบสวยมีออร่าการรักษา Natural Glow คือไปฉีดเข้าใต้สู่ผิวนะครับไม่ใช่เป็นการทรีทเมนต์อะไรต่างๆก็จะมีรอยเข็มเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันรุ่งขึ้นก็จะหายไปสำหรับสั้นๆนะครับของ Natural Glow คือฉ่ำวาวแล้วก็เกาหลีครับแล้วก็เดือนนี้นะครับจะมีโควต้าพิเศษสำหรับใครที่อยากทดลองนะครับว่าเป็นผิวฉ่ำวาวเกาหลีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ลองติดต่อทางคลินิกได้เลยนะครับในลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ